อ
เอออ่ะไฟไฟ
เออเออ
High five right there.
ไฟไฟ
เอามา พี่
Grandpa over there.
One more high five ไหม
come on come on come on
Hey, Ellie, high five. Yeah, one more high five.
พวง พวง
เอาเอาผูกให้เสาใหญ่นี่เอาเจ้า
เออ
Good
เขาผูกบ่
ผูกแขนผูก
job.
ได้
แขน
สุดยอด
Good job.
มาพี่น้อยเอ้ยพี่พี่
Good job.
ให้ลุงผูกแขนให้เอามา
ไป
เอามาเจ้ามาครึ่งมันบ่อยู่ดอกอืม
มา มา
เอา
come on come on come on
Come on ผูกแขน
come on come on
โอ้เฮ็ดเป็นอยู่ได
อืม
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 โอ้มันสั่นโพด
ตาย
สยตุภวังส้ยมังคลังสยโสถีพระวันตุเต
โอ
อืมสาธุเด้อลูกเด้อ
อืมอายุมันคนยืนเด้อ
ให้มันคนยืนนะใหญ่เขาลุงสูงต่อปะเด้อโอ้ย
Ellie, what you say?
อืม
thank you
เออ
มึงถ่ายตรงนี้ไหมอืมกลายเป็นแต่สร้าง thank you อีกอืม
อายุมัน คนยืนอืม โอ้ย
พอมันบอก
อืมยอมตาย
มันผมไปจำดอก
แต่เอามาใหม่ก็ยังคือเก่าอยู่คือเก่ามันก็
ก็จังว่าหั่นแหละ
อุ้ยมันยาวมันก็ดึงออกก็ได้
ทุบางเออ
Two
อิติปิโส
ทุ
two
วิเศ
ทุทุ
ทุ
ษอิเสเส
ทุ
ทุ
พุทธนาเมอิเมพุทธตัง
โอ้ จักความ
Uh, good
อิโสตังพุทธ
สู
job.
ปีติ
อืมกูดกูดอืมไปที่ไปโบกให้เสาเบบี้พุ่นอืม
เบิ่ง baby เขาก่อนนี่ What's her name?
Amika.
Amika.
แม่นความชราบ่
Mm-hmm.
Jamaica เพิ่นว่าเลย
เอาก็
American. Mika.
บ่บ่ฟังออกครับ
เสียงเขาบ่ได้มันแม่นดอกเสียงเขาบ่ได้จังว่า
อืม
ว้า
อืมมาเด้ อไปอยู่ห้องหมอให้มาเมื่อถึงควันพ่อค้วัญลูกควันแม่ควัน
อืมมาเด อคนเด้ อ
เออ
ลูกนี่แหละ
ผูกให้แม่บ้างไงก็เอาฟังก็
อืม
เย
สย้ตุภวังสยมังค
โอ้ยบ่ได้เงินแล้วพี่
เออ yeah
ลังสยโสถีภวัน
อืม
ทางเขาผูกพักมาก
ตุเตอายุวันโนสุขังพลัง
การอืม
อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปีติอี
เออ
ร้านน้อยร้านน้อยแม่เฒ่าล่าอืมมาถึงหมอแล้วอยู่ดีกิน
จักมือเลยนี่
Uh, ooh. What's today?
A week
Yeah, I think so.
ทิศหนึ่งเลยเด้นี่
The 14th.
Hi baby
เอาให้ลุง
อืมเอาผูกให้แน่นเอิ้นขวัญมาอยู่ห้องหมอว่าเลือดตกยางออกให้มาเฮือน
อ๋อมาเป็น
It's look not lukewarm no.
สัพพะโลคาวินิมุตโตสัพพะสังฆาปวัตโตสัพพะ
โอ้
Yeah.
โตสุโขภวะ
ขับก็แค่หลายหลายคนไหน
สัพพิติโย สัพพะโรโควินัสตุภวะตันตรายโยสุขี
อืม
ไปอยู่พุทธแม่นบ่เนาะสนา
อิเสเสพุทธนามิอิเมนะ
อืม
มาอยู่เฮือนอยู่ซาน
พุทธตังโสอิโสตังพุทธ
เออเขาก็เออเอา
อืม
ปีติอี
ไปมือมาหอดคงละ
อืมนั่นแหละอืม
เออคน
บ่จักเพลงไหนบ่ฮู้จักเพิ่นหวงพ่อหวงแม่เพิ่นอืมอืม
Oh. Uh oh. Show me your dance move.
I don't want
Go.
ของน้อยๆปีปลายจังซี่ฮู้หยังเนาะ
อืม
มันก็ย่างแข็งเก่งกว่าไหนนี่
โอ้ย เก่ง
Future break dancer.
Let me see.
อืมอืม
โอ้ยม่วน
ม่วนแล้วเห็นคนหลายแล้วเพิ่นก็ม่วนก็ว่าเอออยู่ผู้เดียวหั่นก็เหงากับข่อยหั่นเออ
บ่
Yeah.
Hi. อุ้ยอุ้ย
จักเดือนนี้มึงจังจะได้กลับไปหน้านี้ล่ะ
Uh, Monday.
เฮ็ดยังมื้อนี่
นึ่งปลา
อืม
ให้พี่น้องเฮากินมื้อนี้
อืมสบายดี
อืมสบายดีเด้อเบิดทุกคน
สบายดี อืม
บ่ว่าก็อยู่อเมริกาบ่ว่าก็อยู่เมือง Lao เด้อ
เมืองไทย
เมืองไทยพี่น้องกันคือเก่า
เออเออเอออยู่สหรัฐเฮาคือฮอดบ้านเฮาคือเก่านั่นแหละ
อืม เอ้าบ้านเกิดเฮาอยู่เมือง Lao เด้อ
เอออืมคันว่าเมื่อเอาสองทุ่มกำลังเห็นกินมื้อมื้อสองเฮาสามคนนี่ก็
โอ้ย
สี่คนนี่
ก็เอือบก็บ่นี่
โอ้ยก็แต่ว่านี่อีซื่นพุ่น
แค่พักจ้ะ
เออนี่พักหลายพวกอืมพักหันกะใส่ต้องดังหนึ่งป้าก็เนาะตลาดอืมปลานี่มันหนึ่งมันยากเนาะปลาเก็บนี่ขัวตั้มมกขัวซะละ
อืม อ้าวก็สองแนวเขาว่า
อืมปลาปิ้งปลาเซลมอนดอดปลาเซลมอนมาปิ้งมาตำ
โอ้ยอัดไว้ก่อนจังหน่อย
เอาเห็ดมาใส่น้ำเป็นอันนี่บ่ขับเทิงๆมันหลายมันสิบ่นี่ยังสิงไข่บ่ได้ใส่ปากปลาซ้ำ
โอ้ยพออีกูก็พอแห้งแล้ว
อืมมันยังอยู่ในนี่น่ะเอาใส่
บ่เอาไว้ก่อนจะฟ้าวใส่ใส่โรคซะบ่
สิงไข่กว่านี้นะใส่โดดมันหอม
อืม
เฮ็ดที่ได้กินเป็นอาทิตย์อันนี้คือสิเบื่อเฮ็ดจักหน่อยนี่
หมดเท่านี้แหละ
สาธุ
นี่เจ้ามึงสิงไข่อยู่ในนี่นะสลาเฮ้ยทงเมียทงตัวใดนั่นน่ะหนึ่งนี่ใช้หมดนี่
อ๋อมันหอม
เป็ด
กินข้าวบ่มีหมูอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่หม้อเฮา
นี่ได้อยู่พื้น
โอ้ตัวนี้บ่
พักกันเลยซั่นน่ะ
มาใส่
ออกง่ายๆ
ไว้เข้าได้แบบนี้
หิวเลยเด้อไว้ๆแน่ค่อยหิวข้าวเช้าก็บ่ได้กิน
มีแต่คนหิว มาเขาเสร็จเองจะไม่เฮ็ดจะได้อีกมือเดียว
เออ
เจ้านี่
ที่เขานี้ใส่
เขาจะเอาเองพอดอก
ขาวงามเนาะ
อืมงามอ่อน
กินข้าวเอฟโปไปกายบ่เคยได้ถิ่มข้าวเหนียวปานใดก็กินได้เพราะมันบ่เป็นตะลันเนาะแม่นบ่
อืมสองหน่วยเลย
อืมหน่วยเท่าใด
โอ้ยหาหกสิบพุ่นเถอะ
อืมแม่นนั่นแหละของข่อยหน่วยหนึ่ง40หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็50 60บ่
อืม
เขาบ่ได้ใส่ล่างเลย
แก้วก็เอาสองหน่วยโอ้ยมึงที่จะ
อืมวันนี้ที่แหละ
อย่าเฝ้าอัดอย่าเฝ้าอัด
เอาเบิดเหรอคือไว้เนาะ
คือแหละแต่บะเขือก็ยังสุกค่ะ
อืม
แต่ว่าเอาผักใส่บ่บัดนี้เฮา
เออ
ไข่โลดชุบไปแต่ป่ามันยังลุกขึ้นประคต
ลุย
เอามันจะตีพอไอ้คันสิกินได้นี่ป่านี่คอมพิวเตอร์มันใส่เมื่อเอออ๋ออ๋อนี่ลูก
อืมลุยมันแม่
เฮาบ่ได้เอามา
ห่วยครา
เจ้าเอ้ยเม็ดเดียวเด้อ
คราเจ้าผู้บ่าวเพ่หมุนเนี่ยมีการนี่กินแต่อาหาร Lao U บ่ได้เอาอาหารแซ่บๆมาสู้กันจักเถื่อ
อืม เอ้าในเฮาบ่มักเด้เฮาคนดาวเฮาตัวนี้ก็ได้โพด
ตำกำหนึ่งก็พอแล้วเฮาว่า
อืม
มันหน่อยมันค่อยแซ่บบ่เคยจิ้มกันเนาะปลาแดกนี่
อืม
หวานนี่แล้ว I think ปลาแดกแล้ว
เอาไปเดี๋ยวตำบักหุ่ง
อ๋อที่สวยงาม
อันยาใส่ซอยออกไปสาบักเขือบัดนี้
เออ
มันมีช่วยมันจะให้ไป
โอ้
สิปิดก็บ่ปิดโง่
โง่วะ บอกให้กูว่าได้
ฮ้อนก็ฮ้อนก็บ่ยอมปิดเตา
เออ
มา
โอ้ยเอาน้องบองปะโอนเอ้ย
อืม
กินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อมาเด้อ
เออมาเด้อมาเด้ อ
อืม
ขวัญเอ้ย
อืมบ่เด้อกินข้าวก็หนึ่งปลาตำบักถั่ว
อยู่ลาว อยู่ไทยอยู่อเมริกา
นั่นทอดอันนั้นดอดปลาแซลมอนตัวนั้นน่ะอืม
เออ พี่น้อง
แซลมอน
มากินข้าวนำกันเด้อ
เซเมนบ่
ปนเอ้ย
แซลมอนแห้ง
นางวันนางดองเท่าส้มเออ
ผัก
อีหยังคือบ่อัน
อยู่ลาวพุ่นแล้วเอิ้นน้องอยู่ลาวพุ่นแล้ว
เออ
คือบ่เอาเอาอันนั่นมาสวนเอาปลาไปไว้
เจล เออเอา
จาน
โอ้ยเขาเยอะเยอะเองเขาเขามีบ่วงจะบ่ต้องห่วง
เอา ยื้อเอา
พวกแขนยาว
โอเค
เขาจะนำเอง
ลุยเจ้า ลุย
เอิ้นซ่านหว่าก่อน
เออ
มาเด้อลุงใบเด้อ
ลุงใบลุงไผ่ป้านูน
ป้าบุญ
ป้าบุญ
เออมาประหนุนอีก
เออป้านูนเอาไว้กินดอกน้องไปละ
แล้วก็ลงไปหั่นแหละ
อืม อีสังอีมิกอีมัก
คือว่ามันคือว่าเอือบเข้มคือมันมาจางเฉยเลยอีกเลยปลา
จางบ่
อืม
อีพองอีปุยเพื่อมาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวแรงได้นี่
จำหลายเทื่อแท้
โอ้ยแน่ละจำน้อยเดียว
จำขางเดียวก็ได้ดอก
เออเฮ็ดปลอกปอกแปกอยู่
กินข้าวแรงครับ
อืมเอาอืม
หนึ่งปลาปิ้งปลาแซลมอน
อืม
ขอบใจมาจากตลาดซูชิ
อืม
ขอบใจหลาย
ใครมาตลาดซูชิ
ๆปลา
ว่าเขามาเป็นอย่างที่ว่า
มันแข็งโพดวะ
พักเจ้าเนี้ย
แข็งคือป่าว่าได้ไหม
อืม คนจะบ่ปึกเขาว่ามันเผ็ดเอาไปก่อนเดี๋ยวเราก็เจ็บท้อง
แข็งดีได้ปะ
อืม
นะ
เหมือนเจ้าพักกระทึ่งบ่
บ่นะ
บ่ก็ลงสกป่าอือ
แม่นบ่ อืม
จะบ่ใครไปออกมันจะเลย
แล้วใครแปลอยู่
โอ้ยเปียวบ่เป็นเปียวสองฝากขางมาไหมอ้อม
อืม
อืม ก็ไล่เรื่องนี่กินรถเจ้ามีแขว
อืม
กินรถสิเบิดบ่นี่เจ้าสามคน
เบิด
โอเคเบิด
ทิพเขาคือเอามาให้ตลาดนี่ไว้นะ
เบิด
เมื่อเป็นช่วงเป็น
คือว่าเอาตังค์ใหญ่ๆมากินเนี่ยมัน ไม่ได้มากินน้ำเงียบเนาะลูกหลานเขาบ่ว่ากินน้ำซ้ำ
เจ้าก็ว่าเทศหมดซะนะ
อืม
ค่อยๆ
มาทำของเขากินงั้นแค่เบิด
บ่
อืม
เป็นน้ำยา
อืม
อีไหมมันนึ่งปลาให้กิน โอ้ยเอาผักมาไว้หลายก็นึ่งติ่มซึ่งทะลาข่อยมากินทิศหนึ่งบ่ได้ถิ่มจักดีกินจนหมด
อืม
นึ่งยามใดคือกันนึ่งปลานี่ก็บ่เคยถิ่มนึ่งผักนี่ข่อยมัก
จะว่าเผ็ดบ่ตำบักถั่ว
บ่พอดี
นี่ก็จะสิ
อืมสิอิ่มแล้วเด้
กินของกินนี่บ่ทนแต่เอาทิ้ง
อย่ากินข้าวหลายเด้อ
กินหัวปลา
อืมกินหัวปลาซะ
อืมหนึ่งปลาแซ่บ
ใส่ไข่แหน่เราบ่ได้ตำหลายกำเดียว
บักทั่วบ่
มันค่อยเบิด
อืม
ให้น้ำเขา
เป็นตำหลายแห้งกินบ่เบิด
อืม ปิดบ่ข้าวนี่
ปิด
กินสิดอกซะเนาะ
อืมคือบ้าบ่ทันอิ่ม
ให้กินปลานี่มันค่อย
อืม
อืม
อืมเบิดแล้วเสียงมัน
เบิดแล้ว
เสียงมันเบิดแล้ว
แจ่วก็ยังหลายอยู่เดะปลาแห้งนี่ก็ยังเต็มอยู่ <laughs> ข้อยก็กินได้หลอดหนึ่งข้อยกินบ่หลายข้อย
ข้อยเศร้าแล้วข้อย
สองคนออกแล้วเหลือสองไผสิสู้
พ่อก็กินแซ่บแน่สุ
เมื่อแล้วเด้อนี่
เมื่อแล้วเก็บดอกไม้แล้วเมื่อแล้วเอาดอกไม้ไปบูชาพระก่อนเก็บดอกไม้ใส่เครื่องอักไปบูชาดอกไม้ค่ะไม้ใส่เครื่องอักหักดอกไม้ใส่เครื่องกอเพิ่นบ่.